สวัสดีครับเพื่อนๆตาเอกคุณลุงครับ วันนี้เข้ามาทำงานที่ สวนไผ่นะครับ ก็ นะมาทำภารกิจหลายอย่างครับนะเข้ามาแล้วก็มีหลากหลายครับ อย่างแรกที่ทำวันนี้ก็ ตัดกิ่งสะเดาครับตัดกิ่งสะเดากิ่งตอนสะเดาเนี่ยพันขาวผ่องครับตอนเอาไว้เมื่อตอนช่วงหน้าฝน นะครับ แล้วก็เอามาปลูกครับ เอามาปลูกได้ เพิ่มลงมาอีกประมาณ7ต้น8ต้น นะครับ แล้วก็เหลืออีก ประมาณ 3-4 กิ่งนะจะเอาไป ปลูกข้างล่างนะครับจะเอาไปปลูกข้างล่าง นี่บรรยากาศเย็นๆนะครับลม แรงครับ ช่วงนี้ลมแรงมากๆเลย ตรงโน้นมีไม้ไผ่นะฮะ ล้มลงไป1ต้นใหญ่ด้วยนะครับ นะแล้วก็มา ทำค้าง ให้กับเสาวรสบรูไนนะครับโน่อยู่ฝั่งโน้นนะครับเป็นทำค้างใหม่ครับเขา ค้างเก่าเนี่ยเริ่มผุนะครับ แล้วก็ทำใหม่ให้กับเขานะเขาจะให้ลูกเราได้กินนะ เพื่อสุขภาพครับนะผลไม้ ดีๆครับเพื่อสุขภาพนะสุขภาพดีดีต่อสุขภาพทางด้านขับถ่ายก็ดี เป็นวิตามินซีครับนะเป็นเสาวรสบรูไน นะครับ เดี๋ยวจะเอาไม้ไผ่นะครับลงกลับไปนะครับไม้ไผ่เนี่ยที่ตัดเอาไว้ที่สางกอวันก่อนแล้วก็ ตัดเอาไว้ก็จะเอาลงกลับไปนะฮะจะเอากลับไป ปลูกที่ จะเอาไปสร้างนะครับเป็นค้างอะไรต่างๆที่สวนนะครับที่สวนข้างล่าง นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็รอแม่บ้านเก็บขี้เหล็กครับนะเก็บยอดขี้เหล็ก เดี๋ยวเอาไปแกงครับพรุ่งนี้จะได้แกงขี้เหล็กครับ ขี้เหล็กก็ปลูกเอาไว้นะฮะปลูกเอาไว้ 7-8 ต้น7ต้นครับ7ต้น เนี่ยแบบนี้นะครับแบบนี้ขี้เหล็กครับ เดี๋ยวนะฮะนี่แบบนี้ครับ ยอดขี้เหล็กนะครับเดี๋ยวเอาไปแกงมันพรุ่งนี้เดี๋ยวปลาผสมกับปลาหามะพร้าวใจก็ อร่อยครับนะเพื่อสุขภาพเหมือนกัน ขี้เหล็กนะเป็น พืชผักที่ไร้สารพิษครับปลอดสารพิษนะสวนตาเอกเนี่ยก็ ปลูกเอาไว้ครับไว้เก็บยอดครับไม่ปล่อยให้ใหญ่นะครับไม่ปล่อยให้ใหญ่ให้สูงครับไม่ให้กระทบต่อพืชหลักนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงของ สะเดานะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสะเดากับ ขนุนนะครับเป็นสะเดากับขนุนแล้วก็มีไม้ป่านะครับตรงนี้มันมีประมาณสักงานหนึ่งได้นะฮะสักงานหนึ่งได้ก็ จะปลูกพวกนี้ไว้แล้วก็เนี่ยมันมีกวางด้วยนะครับกวางก็เริ่มออกยอดนะครับเริ่มออกยอด เนี่ยเริ่มแทงยอดออกมานะฮะเดี๋ยว จะออกลูกมานะครับ ก็มีหลากหลายครับที่นี่มีกล้วยมีอะไรต่างๆมากมายนะครับปลูกเอาไว้ โอเคนะครับเย็นๆแบบนี้ นะฮะคุยสัพเพเหระกันนะครับ แต่จริงๆก็คือปลูกสะเดาครับ นะฮะโอเคครับ โชคดีเป็นของทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก็แล้วกันนะครับ เอาอีกอย่างหนึ่งครับ วันนี้มาเอาอะไรครับ มาเอาน้ำส้มควันไม้ครับน้ำส้มควันไม้เนี่ยเอาไปเพื่อ เนี่ยไปเอามาแล้วเมื่อกี้พอดีผมไว้ที่นี่นะครับ เป็นน้ำส้มควันไม้แท้เลยครับอันนี้ทำเอง นะทำเองจากเตาถ่านที่นี่ครับโน่นเตาถ่านผมโน่นอยู่ตรงโน้นนะครับ เตาถ่าน นะฮะนี่น้ำส้มควันไม้ นะครับ นี่ ของแท้นะครับ แน่นอน 100% นะครับนี่น้ำส้มควันไม้ นะฮะ ก็พวกแบ่งไปบ้างแล้วนะครับ ผมก็ ให้แบ่งไปนะครับ แบ่งไปก็ ลิตรละ100ครับแถมบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับ ไป ใช้ในการเกษตรนะครับ โอเคนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ